เป็นผู้มีบุญบารมีหลาย เป็นที่เพิ่งของบิดามารดากับชาวบ้านชาวเมืองในภายภาคหน้า
เมื่อลูกชายเติบใหญ่เป็นบ่าว เลยคิดอยากมีเมีย แต่พญาเอกราชกับนางสีดาบ่เห็นนำ ก็ย้อนว่าลูกชายมีฮูที่ฮ้ายแฮง ลูกชายก็เลยเฝ้าภาวนาอธิษฐานถึงพระอินทร์ คำอธิษฐานวิงวอนไปฮอดสรวงสวรรค์ชั้นฟ้า พระอินทร์ได้ให้พรกับพญาคันคาก ย้อนว่ามีบุญญาบารมี แต่ตำอิดตำก่อนั้น ให้กลายเป็นผู้บ่าวรูปงาม ผิวกายผุดผ่องปานคำเอาโลด ทั้งยังประทานนางอุดรกุรุทวีปให้มาเป็นเมียอีกนำ แล้วก็เสกผาสาทใหญ่หลวงให้ในค่ำคืนนั้นทันใด อันเป็นสิ่งอัศจรรย์หลวงหลายแก่ชาวเมืองชมพู จึงต่างก็ได้ชื่นชมย้องยอ สูงขึ้นไปเมืองแมนแดนสรวง เมื่อคนทั้งปวงไปภักดีต่อพญาคันคากเหมิดเสี้ยง เวลากินข้าวกินปลาก็บ่กล่าวพ้อพญาแถน จนเฮ็ดให้พญาแถนเคียดแค้น
ปาดติโถ คนพวกนี้มัวแต่ไปขาบไหว้พญาคันคาก จนหลงลืมเฮาซะแล้ว บัดนี้ล่ะสิได้เห็นดีกัน
พญาแถนเคียดแค้นชาวเมืองที่บ่ได้ขาบไหว้แล้วนั้น ขนาดองค์อินทร์ก็ยังอำนวยพรให้พญาคันคากอีก พญาแถนที่แค้นเคืองก็เลยสั่งให้พญานาคบ่ต้องเล่นน้ำในสระสวรรค์อีกเลย น้ำจึงบ่แตกฟายฟองล้นมาตกเป็นห่าฝนในเมืองคนคือก่อนเก่า เมื่อพญาคันคากได้ฮับฮู้ความเดือดร้อนของชาวบ้านชาวเมือง พญาคันคากก็ไปหาพญานาคที่เมืองบาดาล ให้ฮู้ว่าเป็นย้อนอิหยังแท้
เป็นอิหยังจั่งเป็นแนวนี้น้อพญานาคเอ้ย
พญาแถนได้เคียดแค้นที่หมู่คนหันไปขาบไหว้ท่าน ก็เลยห้ามพญานาคบ่ให้ไปเล่นน้ำ เฮ็ดให้เมืองคนแห้งแล้งขอดเข็ญ
พญาคันคากสั่งให้พญานาคที่เป็นเมืองบริวาร เฮ็ดทางจากเมืองชมพูขึ้นมา แล้วก็นำขุนศึกเบิกไพร่พลไปถึงเมืองแถนแดนสวรรค์ เพื่อพลันเข้าโจมตี ให้เอาน้ำมาเลี้ยงดูเมืองคนทั่วสากล คันเมื่อฮอดเมืองแถนแดนสวรรค์แล้ว พญาคันคากซี้ไปทางพญาแถนแล้วฮ้องขึ้นว่า
ท่านได้เฮ็ดผิดฮีตคองดีงามที่เหมาะควร เป็นหยังจั่งบ่แต่งห่าฝนลงมาเลี้ยงดูเมืองคน เฮ็ดให้ชาวบ้านชาวเมือง